เฮ้ยมึงเห็นคนนั้นปะ กูจะขอเฟซเขา
ตอนเนี้ยนะ
แน่นอน ใช่ มึงหนูกูจะไปขอเฟซเบอร์ไลน์ทุกอย่างแต่งงานเลย
กูว่ามึงใจเย็น มึง มึงดูหน้ามึงก่อนไหม
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ปากซีดอย่างนี้เนี่ยนะ
เฮ้ยมึงทำยังไงดีอ่ะ
มึงต้องไปแต่งหน้าก่อน มึง มึงอย่าพึ่งตอนนี้รอตอนมึงสวยแล้วค่อยมาดีกว่า
โอเค เออมึงต้องช่วยกูนะ
โอเค
โอเคได้
ลิป Supermom ลิป tint เนื้อกำมะหยี่ blend ง่าย ให้สีละมุนปากไม่แห้งตึง สายเกา ห้ามพลาด
เออขอเบอร์เบอร์หน่อยได้
หู สีปากสวย มากใช้ลิปของอะไรหรอ อ่ะเร็วๆสิ อุ๊ย อันนี้เองเหรอ งั้นขอนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า ฉันได้ลิปแล้ว
เพื่อนกูว่าเรดาร์พังว่ะ
เขาไม่ใช่ผู้ชายเหรอ
อืม
ไม่ใช่เหรอ
แต่ถ้าทุกคนอยากสวยเหมือนมนนะคะ ก็ใช้นี่เลย Candy Supermom ค่ะ